สวัสดีครับช่างแล็กนะครับช่วงนี้ลงคลิปน้อยหน่อยนะครับช่วงก่อนหยุดปีใหม่งานเคลียร์งานเยอะมากนะครับไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปคลิปนี้นะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นงานซ่อมเจ้า SUOER นะครับตัว Pure Sine Wave สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับหลายคนถามมานะครับพี่ครับอาจารย์ครับแนะนำอินเวอร์เตอร์รุ่นไหนยี่ห้อไหนใช้งานดีๆทนๆนะครับ ก็มีที่ผมแนะนำเลยผมไม่ได้จำหน่ายเองนะที่ผมแนะนำเลยก็จะมีของ SUOER แล้วก็ ที บี อี นะครับแล้วก็ยี่ห้อกระทิงอ่ากระทิงแดงหรือกระทิงอ่ากระทิงดำนะครับกระทิงแดงไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่มุกนะกระทิงดำนะครับยี่ห้อกระทิงดำอีกตัวหนึ่งซึ่งกระทิงดำเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นน่าจะรุ่น สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์ขึ้นไปถ้ารุ่นต่ำมันจะเป็นตัวอ่า heat sink บางถ้ากระทิงดำรุ่นอ่า สองสามพัน วัตต์ขึ้นไปจะเป็น sink หนาอันนั้นก็แนะนำนะครับผ่านมือมาแล้วเช็คเกรดแล้วตัวนั้นผ่านนะครับ SUOER ที บี อี ผ่านนะครับกระทิงดำผ่านแล้วก็อีกอ่าหลายยี่ห้อนะครับก็ลองอ่าสอบถามกันเข้ามาถ้ายี่ห้ออ่าถุยถ้ายี่ห้อไหนนะครับผมจำได้แล้วเคยผ่านมือนะครับก็ถึงจะกล้าบอกกล้าแนะนำว่าอ่ะผ่านนะใช้ได้เกรดใช้ได้แต่นะครับไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เสียนะ ที่ผ่านนี่ก็คือว่าไส้ในคุณภาพดีอ่ะเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวขออนุญาต ปิดโหลดก่อนแล้วกัน test ที่พันวัตต์นั้นร้อนมากนะ อ่าอ้าวถึงไหนลืมอ่านะที่บอกว่ามันผ่านนี่ก็คือว่าไม่ใช่บอกว่ามันจะไม่เสียนะคือมันเสียได้เหมือนกันเสียได้ทุกรุ่นเพียงแค่ว่าจะเสียง่ายเสียเร็วหรือว่าจะคุณภาพทนทานแค่ไหนถึงคุณภาพดีแต่ใช้ผิดประเภทใช้ไม่เหมาะสมอย่างโหลดกระชากโหลดมอเตอร์ตัวใหญ่ๆ หรือว่าต่อขั้วผิดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเสียได้เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าของที่แนะนำเนี่ยมันก็เสียได้แต่มันจะเสียยากนะครับคุณภาพมันมันต่างกันเยอะนะครับที่แนะนำกับรุ่นบางรุ่นที่ราคาถูกอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมี ที บี อี SUOER กระทิงดำแล้วก็อีก สองสาม ตัวที่เคยผ่านมือจำยี่ห้อไม่ได้นะครับใครที่จะซื้ออินเวอร์เตอร์ลองแคปรูปมาดูก่อนก็ได้ถ้าตัวไหนที่ผมเคยผ่านมือผมอาจจะแนะนำได้ว่าอ่าโอเคไหมน่าใช้ไหมนะครับอ่ารุ่นถูกกว่านี้นะครับเช่นตระกูลกล่องดำทั้งหลายนะครับถามว่าน่าใช้ไหมนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าคุณภาพตามราคานะครับบางทีอ่าเราใช้ได้เหมือนกันแหละนะครับแต่บทจะพังมันก็พังซะเลยอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าใช้ได้ไม่ยาวนานก็แล้วแต่งบนะครับถ้ามีงบก็จัดของดีๆไปนะครับ ที บี อี SUOER นะครับ พังได้เหมือนกัน แต่มันจะพังยากกว่าว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ ส่วนตัวนี้นะครับ ต้องมีแน่ๆเลยนะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ อยากรู้ราคาของที่รีวิวอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าผมขายเองผมจะบอกราคา แต่ถ้าผมไม่ได้ขายผมไม่ทราบราคาที่แน่ชัด ของพวกนี้นะครับ Lazada Shopee มีนะครับ สืบไปเลยเนี่ยรุ่นเนี้ยคีย์ไปเลยนะครับ suoer เอฟ พี ซี สามพัน บี นะครับ จะรู้เองราคานะครับ ถ้าเราไม่ผิดรุ่น สามพัน วัตต์ หรือ สามพัน วี เอ น่าจะอยู่ราคา หกถึงเจ็ดพัน ได้นะครับ ราคาก็สูงเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ก็ราคาก็มาตามคุณภาพนะครับ คุณภาพตามราคานะครับ ของพวกนี้นะครับ ก็แนะนำอีกทีนะครับ จะไม่เหมาะกับการเอาไปใช้โหลดอะไรที่กระชากหนักๆ เช่นมอเตอร์ตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆ มอเตอร์สีข้าว หรือแม้กระทั่งเครื่องเชื่อมนะครับ บางคนบอกว่าอุ้ย แค่แบตก้อนเดียวก็เชื่อมได้แล้ว เชื่อมยี่ห้อจีนๆก็เชื่อมได้นะครับ มันเชื่อมได้แต่มันไม่เหมาะนะครับ ทำได้แต่ไม่อ่าแต่ไม่เหมาะนะครับนะ พวกนี้นะครับ ถ้าเสียมาแล้วก็โวยวายกันอีก แต่ตอนยังไม่เสียก็อาจจะบี้ตะบันเอาไปใช้โหลดกันอ่ากระจุยกระจายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้งานดีๆ รู้จักจำกัดโหลดนะครับ เห็นใช้ทนทนทันทานนะครับ งานหลายตัวซ่อมไปเป็นโอ้หลายปีแล้วก็ยังไม่กลับมา ก็ใช้งานอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่านะครับ ก็รู้วิธีใช้นะครับ จำกัดโหลดที่ไม่กระโชกกระชากมาก โหลดมอเตอร์พยายามตัดออกนะครับ มอเตอร์ตัวใหญ่ๆนะครับเช่นมอเตอร์ มอเตอร์ไฟเบอร์ตัดเหล็ก หรือว่ามอเตอร์เครื่องสีข้าวตัวใหญ่ๆ อันนั้นก็ไม่แนะนำนะครับ แต่พวกสว่านหินเจียใช้ได้แน่นอน สบายมาก พัดลมตู้เย็นใช้ได้ แอร์ประมาณตัวเล็กๆ แอร์ inverter ก็ยังใช้ได้นะครับ อ่าอีกนิดนึงนะครับ เครื่องพวกนี้สไตล์แบบนี้มันจะเป็นเครื่องเหมาะสำหรับพกพาเคลื่อนที่ เช่นบ้านสวนชุดนอนนาตั้งแคมป์รถแคมป์รถกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่จะติดระบบติดตั้งระบบหากฟังคลิปนี้ทันนะครับ ติดตั้งระบบภายในบ้านนะครับ ระบบมาตรฐานแบบเครื่องรันอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แนะนำเป็นเครื่องตระกูลเครื่องไฮบริดอาจจะ hybrid switching หรือไฮบริดหม้อแปลงพวกนั้นจะเหมาะกว่านะครับ เครื่องพวกนี้เหมาะสำหรับสายแบกไปแบกมาพกพาไปพกพามาอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำคร่าวๆนะครับ ไม่มีถูกผิดนะ อันนี้นะครับ ไม่มีข้อมูลใดๆมาอ้างอิง เพราะฉะนั้นก็เป็น ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ก็เชื่อได้หรือไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีสาระบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม แนะนำอีกทีถ้าวัตต์เยอะๆ ใช้รุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าวัตต์ไม่เกินพัน พันวัตต์หรือ ห้าร้อย วัตต์ ใช้ระบบ สิบสอง โวลต์ได้ ถ้าวัตต์เยอะไม่แนะนำระบบ สิบสอง โวลต์ มันกินกระแสเยอะนะครับ